ครับพบกับผมก้องงิงินะครับ วันนี้ผมจะพามาเล่นของเกรียนนะฮะคือผมเกรียนทุกอย่างเลยนะครับ ทั้งปืนทั้ง ทั้งปืนทั้งธนูทั้งถังแก๊สนะเป็นของที่ผมถนัดนั่นเองนะ ก็มาดูกันนะฮะว่าตัวนี้ตานี้จะทำสกอร์ได้ถึงร้อยคิวไหมนะครับ ลูกซองผมก็เกรียนนะทำเป็นเล่นไปแม่งยิงรัวได้ ไซก้าสิบสองนะฮะ ลูกซองระบบ automatic นะครับ เล็งได้นะแต่ผมไม่ชอบไม่ชอบเล็งเท่าไหร่ในตอนยิง เวลาเล็งแล้วรู้สึกปืนมันแปลกๆอ่ะมันมันไม่ชินอ่ะ มันไม่เหมือนปืนกลอ่ะ ดูดิ เปลี่ยนแม็กก็ต้องควงเว้ย ไม่รู้จะควงทำไมไม่ควงไวกว่าอีก แต่ควงเอาเท่ เฮ้ยไอ้น้อง ไอ้น้องไอ้น้องจากธนูป่ะน้องจากธนูป่ะ เฮ้ย ไม่โดนว่ะ เฮ้ย เหี้ยอะไรวะเนี่ย เอาถังแก๊สไปกินปะอืม เอา เออ สวย อืมกับพริบมาตรงนี้เลยนะ ไส้แตก เอ้ยเกือบไปเหี้ยแม่งจะโป่งน้ำหวด เอาไหนวะไอสัตว์ก็วนหากันอยู่ อืม ระเบิด เอาเฮือ ไปไหนพี่ ธนูแรงอยู่ที่สองร้อยนะโดนยังไงก็ตายนะฮะนัดเดียวอะ เอานัดเดียวจริงๆ ไอสัตว์กลางหลังกูเลย มา อืม ไกลยังไงก็ตายนะแต่ขอแค่ยิงโดนนะฮะ โอ้ยโอ้ย ไปอูไปดิสัตว์ จริงๆเมื่อก่อนผมชอบเล่น เอ เค Bomb นะถ้าเป็นของเกียน <coughs> แต่ตอนนี้ เอ เค Bomb โดน nerf ไปแล้วนะฮะไม่รู้มันจะ nerf หาพระแสงอะไรนะมันเป็นปืนเอาไว้ปราบซอมบี้นะฮะ ปราบลูกซองซอมบี้นะครับ พอ nerf ไปแล้วเนี่ยหาปืนต่อกรกับลูกซองซอมบี้ได้ยากมากเลยฮะ เฮ้ย อืม เอาพี่ เออ เอา โอ้ยเฮียเกิดมาใส่กูเลย แน่เก็บธนูกูอีก บึ้ม <laughs> เกรียนนะ เกรียนในการยิงลูกระเบิดนะ เฮ้ย ถังแก๊สไป แก๊สปิกนิก เอา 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 โดนถังแก๊สทำไม <coughs> ตายกันหมดเลย ไม่ได้เกิดกันเลยทีเดียว ก็ใครที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดติดตามกันสักหน่อยนะครับ เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ถล่มสยับ อืม ดิ เออ เออ อืม อืม ไส้แตก ไปไหนกันหมดวะ ตายกันหมดเลยเหรอ อะไรน้อง ไอสัตว์เอ้ย หันไปไม่ทัน เกิดได้ถูกที่จริงๆในมึงเนี่ย เอา อ้าว มาลาดกูเนี่ยนะ เออ เกือบไป อืม ตายเลย <coughs> เฮ้ย เอาแล้วมันฟันไม่โดนวะ มันเอาแกตลิงยิง สวย เฮ้ย เกือบไปกู ปืนอะไรมันวะนะ มันเอาปืนอะไรมายิงวะนะ เอ็ม หกสิบ อะ ไม่น่าใช่ เฮ้ย เอา โดนหลัง เละหมดเลยทีมโน้น ไม่มีคนเก่งๆเข้ามาบ้างเลยเว้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยธนูนัดเดียวไม่ตาย สุดจัดเลย เอ้า อะไรครับเนี่ย ไหนๆลองดูปืนนี้หน่อยดิ ปืนอะไรอ่ะไอ้เท่ว่ะ เล็งได้ไหม เล็งได้ด้วย ปืนอะไรเนี่ย ปืนโบราณอ่ะ เฮ้ย แม็กเบลเลอร์เลย โหถีบชิบหายถ้าไม่เล็ง ถ้าไม่เล็งแม่งโคตรถีบเลย ยิงต้องเล็งนะ ดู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  ชื่ออะไรวะปืน น้ำหนักค่อนข้างมากนะ สังเกตดู เออ ได้ได้ เออ ได้ เออ ยิงไม่กี่นัดก็ตาย มันน่าจะแรงมากนะปืนนี้ มีตัวฟรีว่ะ ไปไหนกันหมด ตัวฟรีก็ เป่าหัวชิวๆเลย โหตานี้แม่งชิวจัดเลยว่ะ ท้อแล้ว โหยับ ยับ น่าสงสารมาก ไซก้า เอ้ย อะไรน้องแหมมีหักเหลี่ยมโหดนะทำเป็นยืนนิ่งนะ ดีนะกูหลบกระสุนได้ เฮ้ย
Double kill.
มันจะเอาไอ้ปืนไอ้ติดมีดเนี่ยมาแทง
Triple kill.
มัน ชักมีดได้นะโดยการกดตัว B นะ หรือว่าตัว E นะ แล้วก็แทงได้นะ แต่ถ้ากดแทงแล้วมันจะเล็งไม่ได้นะ เฮ้ย ไอ้เหี้ย เออ ตาย อ่ามีคนช่วยแล้ว
Double kill.
โถเว้ย
Headshot.
โถเว้ย เอาไม่ทันกินอีก เอาไม่ทันกินอีก อะไรกันวันนี้อ่ะฮะ เอาไม่ทันอีกแล้ว เฮ้ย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 ใจเย็น
Chain killer.
เฮ้ยยิงลอดหว่างขาเลย ยังไงอะ โอ้โหอะไรวะ เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
Chain killer.
เรียบร้อยเลยกู ตายคู่ด้วย สวย แน่ ไอ้เหี้ยซอมบี้กระสุนมันไปไวกว่าไงวะ
Double kill.
เฮ้ยลูกโป่ง ดอกนี้แสบดอกนี้แสบ ทันกินโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้แม่งงัดหมดเลย มาดิมึงรัวเหรออะมึงรัวเหรอมึงรัวเหรอ ลงมาหาที่ตายกู โอ้ชนะนิ่มชนะเกิน เฮีย
Headshot. Red team win.